บุญเรือนถ้าบุญเรือนหายตัวได้จริง ก็ให้มาปรากฏตัวอยู่ในศาลาโรงทึมข้างในนี้อีกสิเรานี่แหละคนแรกที่จะขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับบุญเรือน ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจที่ว่าหญิงคนนั้นขนาดหามมานะครับแค่แม่เอาน้ำปูนป้ายที่หัวเข่าปุ๊บแล้วบอกให้ลุกเดินที่เขาก็ลุกเดินได้อย่างน่าอัศจรรย์พันลึก เรื่องหายตัวเนี่ยบันทึกกันมากโจษจันกันมากเป็นที่ยอมรับเลยว่าคุณแม่หายตัวได้จริงๆ
คุณแม่บุญเรือนเป็นอุบาสิกาที่อุปถากวัดสัมพันธวงศ์มาแต่เดิม ปฏิบัติธรรมภาวนากรรมฐานใจท่านก็สงบและเกิดความอัศจรรย์ในจิตใจท่าน จนเป็นที่เลื่องลือของบุคคลต่างๆที่รู้จัก
ทุกครั้งที่เกิดอภินิหารกับตัวเองและสาธุชนคนอื่นๆก็จะได้บันทึกไว้เป็นหนังสือนะครับท่านจะบอกไว้ว่า อุบาสิกาท่านนี้เป็นอุบาสิกาที่ได้ฌาน4อภิญญา6
จุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่วัดสัมพันธวงศ์
พอดีว่าวัดสัมพันธวงศ์เนื้อหาเรื่องราวอยู่ๆก็เด้งขึ้นด้วยฟีดเนาะก็เลยดูเอ๊ะมีความสำคัญยังไง เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เป็นเรื่องจริงก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มหาข้อมูลดูนั่นแหละค่ะถึงสนใจก็เลยอยากพาทุกท่านมาลองดูมาลองชมมาลองฟังกันดูว่าเป็นอย่างที่เล่าไหมแล้วก็ในส่วนของตัววัดสัมพันธวงศ์เองก็สนใจในเรื่องของ พิพิธภัณฑ์พุ่มเทียนประสิทธิ์เพราะเป็นคนที่ชอบของเก่าอยู่แล้วเดี๋ยวมาชมกันค่ะ
วัดสัมพันธวงศารามเดิมชื่อวัดเกาะน่าจะสร้างมาก่อนต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่ไม่มีหลักฐานระบุไว้มาสมัยรัชกาลที่หนึ่งพระองค์โปรดให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าจุ้ยหรือกรมหลวงพิทักษ์มนตรีเข้ามาปฏิสังขรณ์วัดพอบูรณปฏิสังขรณ์พระรามแล้วเนี่ยสถาปนาเป็นวัดหลวงในปี 2339 พอสถาปนาเป็นพระอารามหลวงจึงได้ชื่อเป็น วัดเกาะแก้วลังการาม พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 4 ก็เปลี่ยนเป็นวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร สมัย 2460 เป็นต้นมาอยู่ในยุคประมาณปลายรัชกาลที่ 6 ต่อด้วยรัชกาลที่ 7 พระมหารัชมังคลาจารย์เทศนิเทศกะดำริตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมเพื่อให้พระเณรได้ศึกษา ก็จะมีพระเณรเนี่ยเข้ามาจำพรรษาและอยู่ที่วัดเป็นจำนวนมากจึงได้สร้างอาคารพระปริยัติพุ่มเทียนประสิทธิ์โดยมีอุบาสิกาพุ่มเทียนประสิทธิ์เนี่ยเป็นคนสร้างถวายเป็นอาคารแบบตึกฝรั่งทั้งหมด2ชั้น ปัจจุบันเนี่ยทางวัดกับกรมศิลป์บูรณะเสร็จเมื่อปี 2565 ปี 2566 ก็ได้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ตึกพุ่มเทียนประสิทธิ์ปี 2567 เมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมาสมเด็จพระเทพสมเด็จพระกนิษฐา ได้เสด็จเปิดพิพิธภัณฑ์พุ่มเทียนประสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกเล่าถึงเรื่องความเป็นมาของวัดสัมพันธวงศ์แล้วก็ของดีของวัดสัมพันธวงศ์เรื่องชุมชน ที่อยู่ในบริเวณวัดมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร แล้วก็ของศรัทธาถวายก็หมายถึงสิ่งของต่างๆที่ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ได้บำเพ็ญกุศลถวายให้กับวัดสัมพันธวงศ์ในอดีตเจ้าวาดต่างๆพุทธบริษัทสี่ที่อยู่บริเวณรอบๆที่นำมาถวายก็จะจัดแสดงวัตถุสิ่งของด้วยแล้วก็ประวัติด้วย ตู้นี้เป็นพระสมัยอยุธยาทั้งหมด ที่ทางวัดได้เก็บรักษาไว้แล้วก็เอามาจัดแสดงเพื่อให้ผู้ที่เข้าชมได้ศึกษากัน ฝั่งนี้จะเป็นเรื่องไทม์ไลน์ที่พระมหากษัตริย์เสด็จถวายผ้าพระกฐินหลวงกับวัดสัมพันธวงศ์เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ท่านก็เสด็จ อันนี้จะเป็นใบเสมาพระอุโบสถหลังเก่ามีทั้งหมด8ใบ ที่ถูกรื้อไปแล้วก็ทางวัดยังเก็บรักษาไว้อยู่ก็ยังคิดไว้อยู่ว่าหลังจากซ่อมแซมพระอุโบสถหลังใหม่แล้วเนี่ยจะนำไปใช้เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเก็บรักษาไว้อยู่หรือเปล่ายังไม่ได้พิจารณากันแต่อันนี้เป็นของเดิมของพระอุโบสถหลังเก่าเลย กระเบื้องที่อยู่หน้าบันพระอุโบสถหลังเก่าที่ถูกรื้อไปแต่ทางวัดเนี่ยได้เอามาเก็บรักษาไว้อันนี้เรารื้อกระเบื้องมา
สมบูรณ์นะคะค่อนข้างสมบูรณ์
สมบูรณ์มาก อันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมศิลป์มาช่วยทำความสะอาดกัน อันนี้เป็นเครื่องที่ พระมหากษัตริย์พระองค์ต่างๆได้ถวายให้กับวัดชุดนี้เป็นของพระราชินีในรัชกาลที่ 5เขาเรียกเครื่องสังเค็ดก็จะมีฝาบาททางวัดเก็บเป็นชุดไว้ได้4ชิ้น เอามาจัดแสดงให้ดู ห้องที่3นี่เป็นห้องว่าด้วยเรื่องลำดับเจ้าวาด เจ้าวาดของวัดสัมพันธวงศ์นี้มีทั้งหมด12รูปปัจจุบันเนี่ยรูปที่12อันนี้เป็นพัดรองสมัยรัชกาลที่5ซึ่งทางวัดยังเก็บรักษาไว้อยู่บางเล่มก็อายุเป็นร้อยกว่าปีละอันนี้เป็นเดิมๆเลยเราก็พยายามที่จะบูรณะเอาไว้ อุโบสถหลังนี้สร้างมาประมาณ60กว่าปีแล้วตั้งแต่ 2505 เนื่องจากพระอุโบสถหลังเก่าสภาพทรุดโทรมมากยากแก่การบูรณะซ่อมแซมละเนื่องจากเนื้อที่ของวัดเนี่ยมีเนื้อที่ที่แคบมากจึงสร้างเป็นพระอุโบสถ3ชั้น ชั้น3นี่เป็นพระอุโบสถพระพุทธรูปประธานองค์นี้ชื่อว่าพระพุทธ นาราสภทศพล ข้างในแกะจากท่อนซุงโบกด้วยปูนแล้วก็ปิดทอง สังเค็ดหลังนี้เป็นสังเค็ดที่ถวายในงานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่5ได้ ถวายไว้ประจำกับพระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์ หลังนี้เป็นหลังเก่าเป็นหลังเดิมๆเลยที่ทางวัดเนี่ยดูแลรักษาไว้ ธรรมาสน์นี้ก็ทุกวันพระเนี่ยพระก็จะขึ้นมาแสดงธรรมให้ญาติโยมได้ฟังกัน สวยนะ
ยังงามอยู่เลยค่ะ
ยังงามนะ ชั้น2นี่เป็นศาลาการเปรียญ ชั้นล่างเป็นห้องเรียนหรือพระปริยัติธรรมซึ่งปีนี้ปี 2517 อุโบสถหลังนี้สร้างมาประมาณ60กว่าปีแล้วก็ถึงคราวที่จะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นการใหญ่ทั้ง3ชั้น คือลูกนิมิตที่โยมเห็นด้านล่างเนี่ยเป็นลูกนิมิตที่ทางวัดเตรียมไว้เมื่อ60ปีก่อนเพื่อที่จะรอ ทำพิธีหลังจากซ่อมแซมโบสถหลังนี้แล้วก็จะฝังลูกนิมิตกันตอนนี้ก็จึงเปิดโอกาสให้ผู้สาธารณชนเข้ามาปิดทองกันเปิดทุกวันสามารถเข้ามาร่วมบุญได้
เข้ามาสู่พิพิธภัณฑ์ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานอัฐิธาตุเกศาธาตุพระธาตุของอุบาสิกาคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับสิ่งแรกที่เราจะเจอคือจะมีเฉพาะตู้ตู้ตู้แล้วก็ตู้แต่ในตู้นั้นจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของคุณแม่ทั้งหมดนะครับและเป็นของที่คุณแม่อธิษฐานไว้ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลาน้ำไม่ว่าจะเป็นพลอยอธิษฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนแดงไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหินหรือทัพพีนางกวักหรือที่โด่งดังมากที่สุดก็คือถุงเขียวเหนียวซับเบี้ยจันนะครับก็จะมีอยู่ในนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดในนี้เป็นที่เก็บ ชุดของคุณแม่ซึ่งคุณแม่ได้ใส่และปฏิบัติธรรมจริงๆ 1มากราบอธิธาตุของคุณแม่ 2มากราบเกศาธาตุ 3มากราบพระธาตุของคุณแม่และ 4ต้องมาขอพรองค์เขียวเหนี่ยวทรัพย์ซึ่งเป็นองค์ที่คุณแม่ได้ใช้งานจริงๆคุณแม่บอกว่าองค์เขียว4ใบนี้เก็บอะไรก็ได้ เริ่มต้นโดนทีคุณแม่เป็นสามัญชนคนธรรมดาท่านเกิดที่คลองสามวานะครับวันที่10มีนาคม2437อายุถึง15ปีท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชานวดนะครับก็ท่านก็ได้ไปร่ำเรียนวิชานวดกับหมอกลิ่นที่พระโขนงนะครับจนอายุ17ปีหมอกลิ่นก็ได้บอกท่านว่าเราไม่มีอะไรจะสอนท่านแล้วให้ท่านไปเรียนวิชาต่อกับหลวงลุงท่านนะครับเดินทางจากมีนบุรีนะครับไปยังที่วัดบางประกอกก็ได้ไปหาหลวงลุงท่านหลวงลุงท่านก็คือหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนะครับก็หลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้ แต่งงานนะครับแต่งงานกับท่านสิบโทจ้อยนะครับที่สน.พระพาชัยในระหว่างที่คุณแม่ครองเรือนกันมานะคุณแม่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดนะครับครบถ้วนขบวนความนะครับ อภินิหารของคุณแม่นะครับตามที่เขา เล่าเรียงบันทึกไว้เป็นหนังสือนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ปกตินะครับหลังจากเที่ยงคืนผ่านไปคุณแม่มีอาการแน่นหน้าอกนะครับกับจะขาดใจตายคุณแม่ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าหากแม้นว่าเราจะตายก็ขอให้ตายในท่าสมาธิเสียบัดเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นอาการของคุณแม่ก็ค่อยๆเบาลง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 นะครับคืนที่สองแม่ก็ได้นั่งสมาธิเหมือนเดิมประมาณตีสามกว่าแม่ก็มีอาการแน่นหน้าอกเหมือนเดิมแต่คราวนี้เหมือนมีคนผลักหัวคุณแม่ให้ขมำตีลังกาลงไปคุณแม่ก็ตกใจมากก็ลืมตาขึ้นมาแต่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านของตัวเองแล้วก็ได้ตะโกนร้องเรียกออกมาจาก เสสลาลงทึมของวัดสัมพันธวงศ์ว่าช่วยด้วยฉันอยู่ข้างในนี้ฉันออกไม่ได้ซึ่งในขณะนั้นคณะแม่ชีของวัดสัมพันธวงศ์นะครับได้ยินเสียงคนร้องเรียกออกมาจากในศาลาลงทึม ก็ได้เปิดประตูศาลาลงทึมหัวหน้าแม่ชีในสมัยนั้นก็คือแม่ชีฟักก็ได้เข้าไปไต่ถามคุณแม่บุญเรือนว่าเธอมาอย่างไรคุณแม่ก็ เล่าให้ฟังแม่ชีฟักก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้หรอว่า เธอนั่งสมาธิที่บ้านเธอแล้วหายตัวมาอยู่ในศาลาลงทึมที่วัดสัมพันธวงศ์แม่ก็บอกว่า ไม่รู้ฉันก็นั่งสมาธิปกตินี่แหละครับงั้นคืนนี้ลองมาใหม่คุณแม่ก็ได้รับปากนะครับแต่ในการมาครั้งนี้แม่ชีฟักได้นำเรื่องมากราบทูลให้หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระราชมังคลาจารย์ในสมัยนั้นเป็นเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์นะครับหลวงพ่อท่านก็ทราบแล้วนะครับคืนที่สองแม่นั่งสมาธิ เช่นดังเดิมครับตีสี่ผ่านไปเหมือนมีคนมาผลักหัวคุณแม่ครับวูบ ลงไปนะครับแม่ลืมตาขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในศาลาลงถึงวัดสัมพันธวงศ์แล้วนะครับตีห้าก็ได้เวลาจงกรมแม่ชีฟักก็ได้เดินไปก็พูดไปพูดลอยๆนะครับบุญเรือนถ้าบุญเรือนหายตัวได้จริง ก็ให้มาปรากฏตัวอยู่ในศาลาลงทึมข้างในนี้อีกสิ เรานี่แหละคนแรกที่จะขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับบุญเรือน เมื่อคุณแม่ได้ยินเช่นนั้นคุณแม่ก็ตะโกนร้องออกมาจากด้านในว่าใครที่จะเป็นลูกศิษย์ฉัน มาทางนี้ฉันมาแล้วคณะแม่ชีฟ้าก็ ตกใจมากว่ามาจริงนะครับแม่ชีก็ไปเปิดประตูให้ขอตัวเป็นลูกศิษย์คุณแม่ตั้งแต่บัดนั้น ทำไมบูชาคุณแม่ต้องบูชาด้วยกล้วยน้ำว้ามันเป็นกุศโลบายของคุณแม่ครับคุณแม่บอกถ้าคนเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากก็จะดีเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยบอกว่าหากใครนำกล้วยมาถวายเรา ก็ขอให้สิ่งที่ท่านขอสิ่งที่เธอขอสิ่งที่คุณขอสิ่งที่ผมขอสำเร็จได้ง่ายๆแบบกล้วยๆนะครับขอให้เงินทองของข้าพเจ้า ไหลมาเทมา ดั่งแม่น้ำพระคงคา ท่านใดที่จะเข้ามากราบคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับมาที่เดียวนะครับครบจบในวัดเดียวนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเซียนแปะลงสีเราก็ได้ประดิษฐานเซียนแปะนะครับเราก็ได้สร้างเขาเรียกอะไรเก๋งจีนของเซียนแปะไว้ข้างๆกับพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่นะครับ มาที่นี่ก็มีศาลาเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนท่านใดที่นับถือองค์พ่อ พญาภุชงค์นาคราชและพญาอนันตนาคราชก็จะอยู่บนหลังถ้ำของด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับส่วนในถ้ำเป็นองค์พ่อพญานาคมุจรินเจ็ดเศียรนะครับที่นี่เรามีประวัติศาสตร์มากมายให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ให้กับทุกท่านได้ศึกษา และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเยอะแยะมากมายนะครับ
ที่แน่ๆแหละได้มารู้ว่าบ้านเก่าเลยในอดีตเนี่ยเพิ่งจะมารู้เอาวันนี้แหละว่ามีของดีขนาดนี้มีพิพิธภัณฑ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาฟังเรื่องเล่าของคุณแม่บุญเรือนปาฏิหาริย์ของท่านมีอะไรบ้างตอนนี้วัดเขากำลังมีงานบุญนะคะถ้าใครที่สนใจจะมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต วัดสัมพันธวงศ์แห่งนี้ใจกลางเมืองใครที่ศรัทธาและเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ว่ามีอยู่จริงก็ลองมาดูมาชมกันแล้วก็ได้มาลองใช้วิจารณญาณดูนะเชิญชวนค่ะอยู่วัดสัมพันธวงศ์ตรงเยาวราชใจกลางเยาวราชเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม